อ่าสวัสดีครับผมวันนี้แล้วก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับที่นำเสนอให้คุณลูกค้าเอางี้ดีกว่า ผมเปรียบเทียบเลยว่าถ้าคุณลูกค้านะจะมาเลือกตัวจักรยานเสือภูเขาสักรุ่นหนึ่งของทาง Backer เราเนี่ย ทำไมผมถึงเชียร์ตัวนี้ให้ฟังดีกว่าเอาง่ายๆก่อนเลยอย่างแรกตัวนี้นะครับมามาดูเรื่องขององศาเฟรมกันก่อน นี่ได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับของตัวรถเลยนะ เฟรมจะขี่ดีปั่นสนุกหรือว่าเขาเรียกว่าตอบสนองได้ดีขนาดไหนตัวเฟรมเนี่ยมีผลอย่างมากเลย อย่างแรกตัวนี้นะครับตัว Backer Browser กิตติศัพท์ของเขาก็คือเรื่องการันตีเรื่องยอดขายตั้งแต่เวอร์ชันแรกเรียกว่าคนตามหา ขายดีมากๆนะครับตัวนี้มีเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงๆตัวนี้บางคนอาจจะเอ้ยน้องเวอร์เกินไปหรือเปล่า มาลองมาดูกันว่าทำไมมันถึงเป็นที่ยอดฮิตขนาดนั้นนะครับคุณลูกค้า อย่างแรกเนี่ยเรื่องของตัวเฟรมก่อนเลย เฟรมเสือภูเขาตัวนี้เป็น full carbon นะครับตัวเฟรมเป็น full carbon นะและขึ้นรูปแบบ อี พี เอส เทคโนโลยีด้วยนะครับตัวนี้ เหลี่ยมสันของเฟรมเขาเนี่ย มันทำให้รถตัวนี้ดูแพง ดูแพงดู high-end มากๆนะฮะเรียกได้ว่า ราคาเนี่ยแบบเฮ้ย องศาเฟรมเนี้ย เทียบกับตัวที่ว่าเป็นราคาหลักแสนเนี่ยได้เลยนะครับความสวยงามความเหลี่ยมสันของเขา ให้ดู งานซ่อนสายที่เข้าจากด้านหน้าแบบนี้นะครับ เก็บสายแบบนี้ เนี่ยดูความสวยของเขาก่อนสวยมากๆและตัวสีของเขาจะทำเป็นสีแบบ two-tone ออกมาด้วย งานดีไซน์เนี่ยผมว่ายอดเยี่ยมเลย นะตัวนี้คือจุดเด่นอย่างแรกคือเรื่องของงานดีไซน์แล้วก็องศา องศายังไม่พอตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกครับจะเป็นตัว Boost หนึ่งสี่แปด Boost เทคโนโลยีนะครับคือตัวนี้จะเป็นไซส์ของเขาเรียกว่าเกิดมาเพื่อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโดยเฉพาะเลย นะฮะทำให้ตัวเฟรมด้านหลังเนี่ยตัวฐานล้อให้กว้างขึ้นอีกครับจากหนึ่งร้อยสี่สิบสองมิลเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดมิลเพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้จะช่วยให้ตัวเฟรม เขาเรียกว่าใส่กับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นพอใส่เป็นหนึ่งสี่แปดมาเนี่ยตัวฐานซี่ลวดก็จะกว้างขึ้นนะครับ ทำให้ตัวล้อเนี่ยเรียกว่าสามารถรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับการเข้าโค้งหรือใช้งานที่มีการเค้นหนักๆเนี่ยตัวล้อก็ยังทำงานได้ประสิทธิภาพดีขึ้น ข้างหลังเนาะเป็นหนึ่งสี่แปดยังไม่พอ นี่ครับพอมันเป็นเขาเรียกว่าเวอร์ชัน Boost หนึ่งสี่แปดเนาะตัวล้อหน้า จากเมื่อก่อนที่เป็น Boost หนึ่งร้อยนะครับผมก็จะ up ขึ้นมาเป็น Boost หนึ่งร้อยสิบเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย ก็เรียกว่าเป็นเฟรมตัวนี้เป็นเฟรมองศาใหม่เขาเรียกว่าใหม่ล่าสุดของนวัตกรรมปัจจุบันนี้เลยนะ นี่แค่พูดแค่ถึงเรื่องเฟรมนี่ก็เขาเรียกว่ามีจุดขาย หลายอย่างแล้วใครที่แบบว่า อยากได้เฟรมคาร์บอนจบๆสวยๆแล้วก็งานดีไซน์แบบนี้นะแล้วก็ตัวเฟรมยังเป็น คาร์บอนเกรดสูง เทคโนโลยีแบบใหม่ตัวนี้แนะนำให้ลองดูครับสวยงามจริงๆแล้วก็น่าใช้มากๆเฟรมเอาเกริ่นแค่นี้ก่อนต่อมาเรื่องของตัวชุดขับกันบ้าง มา เดี๋ยวมาดูเรื่องตัวชุดขับกันบ้างนะครับ ตัวชุดขับตัวนี้เนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นตัวเกรดกลางๆนะ ใคร เรียกว่าเหมาะกับใครที่เรียกว่าได้ลองปั่น feel เสือภูเขาแล้วแล้วชอบ อยากอัปเกรดจากเมื่อก่อนอาจจะปั่นเฟรมอลูมาปั่นเป็นตัวคาร์บอนแบบนี้ นะ แล้วก็ได้ชุดเกียร์ที่เป็น Shimano จากประเทศญี่ปุ่นแบบนี้นะครับผม ตัวนี้เราจัดเป็นตัว Deore สิบเอ็ด speed นะครับ ติดตั้งมาให้นะฮะ ก็คือตัวนี้จะเป็น ยี่สิบสอง speed คือจานหน้าจะเป็น สอง ใบ จานหลังก็คือเฟืองเฟืองหลังจะเป็น สิบเอ็ด ใบนะครับผม นี่ครับ shifter ซ้ายขวานะฮะ เป็น Shimano เขาเรียกว่าใครที่ ได้ปั่นได้ใช้งานคำว่า Shimano เนี่ยเขาเรียกว่าการันตีเรื่องของคุณภาพได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับผม นี่อีกอย่างหนึ่งที่ทาง Backer เพิ่มมาให้คือเรื่องของตัวชุดเบรก ชุดเบรกตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น full hydraulic ของ Shimano เหมือนกันจะเป็นรุ่น เอ็ม ที สองร้อย นะครับ อย่างที่บอก Shimano นะการันตีเรื่องของคุณภาพการใช้งาน เพราะบริษัทเขาเนี่ยเพิ่งจะครบรอบร้อยปีไปเมื่อปีนี้เองนะฮะเรียกได้ว่าโอ้อายุยืนยาวมากเก่าแก่มากเลย ชุดขับนะประมาณนี้นะครับน่าสนใจมากๆ ต่อมาอีกตัวหนึ่ง ตัวโช้ค นี่ครับ ตัวโช้คของเขาเนี่ยก็จะเป็นโช้คที่เขาเรียกว่าเป็นโช้คลมปรับได้ โช้คลมอย่างแรกนี่คือเรื่องของประสิทธิภาพน้ำหนักเนี่ยมันจะเบากว่าโช้คที่เป็นสปริง ประมาณครึ่งหนึ่งเลย คือตัวกระบอกสูบของเขาเนี่ยอีกฝั่งเนี้ยจะเป็นลมอีกฝั่งเนี้ยจะเป็นตัวน้ำมันอยู่ ถ้าเดิมๆเนี่ยจะเป็นน้ำมันทั้งสองสองฝั่ง เรียกว่าน้ำหนักอาจจะหายไปประมาณเป็นครึ่งหนึ่งได้ได้เลยนะครับผม เบา แถมตัวเนี้ยสามารถปรับล็อกได้อีก ปรับล็อกได้ในที่นี้ก็คือความหมายก็คือ สามารถใช้ทางขรุขระก็สามารถทำให้โช้คเนี่ยยุบใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าบางคนเอาไปปั่นทางเรียบก็สามารถปรับล็อก ให้มันแข็งได้นะครับ เพื่อไม่ให้แบบว่าเปลืองแรงนั่นเอง นี่สเปคของเขาจัดมาให้เน้นๆเลยนะ ต่อมาเมื่อกี้เราเรื่องไล่เรื่องชุดเกียร์เนาะ เราไปดูเรื่องของตัวสับจานกันบ้าง นี่ครับ สับจานตัวนี้ก็จะเป็นตัว Shimano Deore เหมือนกันนะครับผมติดตั้งมาอย่างนี้เลย พร้อมกับเลือกใช้เป็นแบบตัว side swing นะฮะ ต่อมาเรื่องของตัว จานหน้านะครับ ตัวนี้แล้วก็มาเป็นนี่ ใส่เป็นเซต Shimano Deore มาให้เลย ซึ่งบางที มันก็จะเป็นอของโฟเวลของอะไรบ้าง แต่รถเนี้ยเราพิเศษให้คุณลูกค้าเลยนะ ให้เป็นตัว Shimano Deore แบบนี้เลย ขนาดฟันก็จะเป็นขนาด สามสิบหกทับยี่สิบหก ฟันนะครับ เป็น สอง ใบก็เรียกได้ว่าเหมาะกับใครนั้น สายที่ปั่นชิลๆออกกำลังกาย ใช้งานได้ครับ เพราะว่ามีเกียร์ให้เล่นถึง ยี่สิบสอง speed หรือใครจะเน้นเป็นสายขึ้นเขาก็ยังสามารถใช้งานได้ เพราะว่าอัตราทดมันก็จะมีพอรองรับ เฟืองเล็กให้สำหรับขึ้นเขาได้ด้วย ไล่ต่อมา นี่ตัวตีนผีนะครับก็จะเป็น Shimano Deore เหมือนกันนะครับ เพื่อให้การทำงานมัน smooth มันคล่องตัวก็คือเลือกใช้ตัว shifter เมื่อกี้ที่เราดูเนาะกับตีนผีตัวนี้ ให้มันเป็นแบรนด์เดียวกันเวอร์ชันเดียวกัน มันจะใช้งานได้เขาเรียกว่าเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม ต่อมาดูขนาดของเรื่องตัวเฟืองกันบ้างนะครับ ตัวเฟืองตัวนี้เนี่ยเป็น สิบเอ็ด speed เนาะขนาดฟันจะอยู่ที่ สิบเอ็ดทับสี่สิบหก ฟันนะฮะ ก็เป็นเฟืองสามารถขึ้นเขาได้เลย ตัวนี้ยังไม่ต้องอัปเกรดก็ได้นะครับ ใช้งานเดิมๆแบบนี้ได้เลยนะฮะ ต่อมาเรื่องของตัวล้อบ้าง มาไล่จากข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับ ตัวขอบล้อนี่ก็คือจะเป็นตัวยางขนาด ยี่สิบเก้า เนาะ ตัวนี้เราเลือกใช้ยางของตัว CST นะครับผม อ่า แบรนด์ก็ดังอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้คุณภาพยางก็ถือว่าใช้งานได้เลย และตัวดอกยางของเขาเนี่ยที่เราเลือกใช้ก็คือจะเป็นยางแบบ semi กึ่งกึ่งขรุขระได้ทางเรียบได้นะครับ นะฮะ ไม่แข็งไม่สูงจนเกินไป ก็คือใครที่สาย long track ลงเขาเนี่ยก็พอใช้งานได้หรือจะเปลี่ยนอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราเลือกเซตกลางๆให้กับคนที่หลายๆ คนที่สามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องไปอัปเกรดเพิ่มเติมนะฮะ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจที่ผมสังเกตเห็นเนาะ เรื่องของตัวขอบล้อ นี่นะครับผม นิดนึงขอบล้อ ขอบล้อถ้ารถทั่วๆไปอย่างเสือภูเขาเงี้ยมันจะเป็นขอบล้อเหลี่ยมๆนะเป็นสันเป็นเหลี่ยม แต่ตัวนี้นะครับ ตัวอะไรที่เขาติดตั้งมาก็คือจะเป็นขอบโค้งบนนี้ มันดูเผินๆนี่คือจะเหมือนตัวล้อคาร์บอนเลยนะฮะ เรื่องความสวยงานดีไซน์เนี่ยต้องยกให้เขาเลยดูสวยจริงๆ แล้วก็ล้ออลูมิเนียมแบบสองชั้นด้วยนะฮะ ติดตั้งมาให้สวยน่าใช้มากเลย ต่อมาอีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของตัวดุมล้อ ดุมล้อตัวนี้เราเลือกใช้นะครับ นี่ครับ Novatec นะฮะ แบรนด์ดังจากทางไต้หวันเลยนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้เรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดี ใครที่ได้เรียกว่าอยู่ในวงการจักรยานจะรู้เลยว่าโอ้แบรนด์ของยี่ห้อนี้ดังจริงๆตัวดุมนะ ถือว่าทำงานลื่นแล้วก็เสียงโม่เนี่ยค่อนข้างจะเขาเรียกว่าฟังโอเคเลยนะครับ มาทีนี้ก็มาดูเรื่องของตัวน้ำหนักกันบ้างนะครับ น้ำหนักของเจ้า Browser ตัวนี้นะฮะ Boost หนึ่งสี่แปด ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณบวกลบ สิบสองจุดหนึ่ง กรัม สิบสองจุดหนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เราชั่งจากไซส์ สิบห้า นะฮะ ส่วนเรื่องสีอ่าเรื่องไซส์บ้างนะครับ ไซส์ก็จะมีไซส์ สิบห้าจุดห้า แล้วก็ไซส์ สิบเจ็ด เรียกได้ว่าก็ support เขาเรียกว่าราคาเขาพิเศษจริงๆนะครับ เฟรมนะที่เป็นเขาเรียกว่าองศาใหม่แถมรับประกันอีก ห้า ปีนะครับ เงื่อนไขการรับประกันเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาทาง inbox เข้ามาได้ และราคานะครับ ราคาของเจ้าตัวนี้นะฮะอยู่ที่ สอ หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แค่เฟรมเดียวผมว่าก็เกือบ สองหมื่น แล้วที่เป็นบูทเทคโนโลยีแบบนี้นะ พร้อมกับตัวชุดขับที่เป็น Shimano ยี่สิบสอง speed แบบนี้อีก ราคานี้คุณผู้ชม อย่ารอช้า ใครที่ได้ลองใช้เสือภูเขาแล้วก็ชอบ feel นะ ตัวนี้แนะนำซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ส่วนเรื่องสีก็จะมีสีอันนี้ครับที่เห็นอยู่คือจะเป็นสี two-tone แล้วจะมีสีส้มแดง เทาดำ แดงน้ำตาล แล้วก็ขาวเทานะครับ เรียกได้ว่าทั้งตัวสีก็เป็นเนื้อ metallic แล้วก็งานดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย ใครที่สนใจนะครับ เจ้า Backer Browser ตัวนี้นะครับจำชื่อรุ่นไว้ครับ Browser นะครับ ไปสอบถามไปที่ตัวแทนจำหน่าย Backer ได้ทั่วประเทศเลย หรือใครไม่รู้ว่าใกล้บ้านอยู่ที่ไหน ทัก inbox เข้ามาในเพจของ Backer Bike ก็ได้นะครับผม เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่น อีกตัวหนึ่งที่คุ้ม ยังไงคุณลูกค้าลองไปเทียบสเปค ลองไปเช็คดู ผมไม่ได้พูดเกินจริงนะ อันนี้แนะนำอยากให้ลองใช้ดูครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ